สนใจเติมเกม slamdunk ราคาถูกกว่า 10-20% ทักเพจนี้ที่ Facebook ได้เลยครับ Chris Shop ถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วว่องไวครับผม สวัสดีครับทุกคนผม GODChri5 นะครับ ก็วันนี้นะครับ ด้วยตามตารางที่ผมเปิดมาให้ดูบนจอนะครับ ก็คือผมคิดว่าก่อนปิด SEASON 3เนี่ยน่าจะเป็นฮานากาตะร่าง2หรือฮานากาตะแว่นแตกที่ทุกคนรอคอย น่าจะมาวันที่ 16 เดือนมิถุนายนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าฮานากาตะร่าง2เนี่ย ตัวละครมันเท่าไหร่ มันจะมีอะไรมาบ้าง อันนี้ผมอิงจากเซิร์ฟของ ไต้หวันนะครับ ซึ่งฮานากาตะร่าง2เข้ามาประมาณ ต้นปีนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะราคาประมาณไหน เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม มาแล้วครับ ก็ อ้างอิงจากคลิปของคนไต้หวันที่ชื่อนี้นะครับ YouTube อันนี้ตามลิงก์คลิปนี้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมให้เครดิตเขาใน description ข้างล่างนะครับ ก็ เริ่มแรกเนี่ยของไต้หวันเนี่ยครับตู้ที่มันจะมาเป็นตู้กาชาปองครับ เป็นตู้ที่1เนี่ยมีทั้งหมด 150 ชิ้น แล้วก็ของฟรีที่เขาจะมีก็คือเป็น เหรียญที่ใช้เพชร แล้วก็มีรถ เหมือนของบ้านเรา แล้วก็มีราคาเต็ม ซึ่งผมมองว่าผมอิงราคานี้เลย แต่ผมมองว่าเพชรของประเทศไทยเนี่ยล่าสุดทุกครั้งที่มาเห็นแค่แลกได้มากสุดน่าจะ 10มั้งครับ ผมก็เลยตีซะว่า เพชรเนี่ยทั้งหมด 60 คูณ 10 เท่ากับ 600 เพชรแล้วก็ ทั้งหมดตู้หนึ่งมันมี 150 ชิ้นใช่ไหม มันใช้ปองทั้งหมดได้ของราคาถูกก็คือ 10 ชิ้นเป็น 450 เพราะฉะนั้นน่ะ ผมขออภัยครับทั้งหมดเนี่ยครับมันมีทั้งหมด 250 ชิ้น อันนี้ผมขออภัยครับ ผมขออภัยผมพลาดเองก็ ทีเนี้ยสิ่งที่ปองมันจะเหลือก็คืออีก 230 ชิ้น ก็คือคูณด้วย 50 ปองทั้งหมด 11,500 ปอง รวมทั้งหมดเป็น 11,950 ปองบวกกับ 600 เพชร อันนี้คือตู้แรกนะครับ ได้ตัวฮานากาตะมา แล้วก็ไปตู้ต่อไปครับ ตู้ที่2เนี่ยครับเป็นอีกตู้หนึ่งครับที่จะในนั้นมีบัตรฮานากาตะตัวละคร 10 ใบ ก็ตู้นี้มีทั้งหมด 115 ชิ้นนะครับ ใช้ปองได้อย่างเดียว อันนี้คือเราอิงในตามพอร้อยวันแรกนะ ก็จะไม่ได้มีใช้ของฟรีก็คือ 50 ปองคูณ115 เป็น 5,750 ปอง เท่ากับว่ารวม 2 ตู้แรกเนี่ยครับ มันใช้งบทั้งหมด 17,700 ปองนะครับ ก็จะได้ตัวฮานากาตะร่าง2 1 ตัวบวกกับบัตรตัวละคร 10 ใบ ซึ่งฮานากาตะร่าง2เนี่ยครับ ถ้าจะทำพอร้อยเนี่ยมันใช้บัตรตัวละคร 140 ใบ และบัตรแดง 2,240 ใบนะครับ ก็คือบัตรฝึกสีแดง ต่อมานะครับ เรามาดูของที่เขาขายในช็อปกันบ้างนะครับ ก็ ของที่ขายในช็อปนะครับของไต้หวันเนี่ยอย่างแรกเนี่ยมันมีกล่องฮานากาตะมาเลย10ใบก็คือกล่องละ250ปองถูกไหม มันก็คือได้10ชิ้นก็คือ 2,500 ปองเท่ากับว่าเราได้บัตรฮานากาตะมาอีก10ชิ้น แล้วผมเห็นอันนี้เขามีมาในช็อปของ เซิร์ฟเขาผมไม่รู้ว่าประเทศไทยจะมีหรือเปล่าก็มันเป็นกล่องเลือกบัตรตัวละครเลยครับก็คือ ถ้าอย่างกล่องเนี้ยมันก็จะเลือกฮานาซากุโรหรือจะเอาบัตรแดงก็ได้ซึ่งผมรู้ว่าทุกคนเรามาฮานาแล้วเราก็ต้องใช้ฮานาใช่ไหมก็เป็น ค่าใช้จ่ายต่อกล่องเนี่ยอันเนี้ยได้แค่5กล่องส่วนอันเนี้ยน่าจะซื้อรายวันมั้งครับผมว่าอันนี้น่าจะซื้อรอบเดียวหรือรายวันนี่ผมไม่ชัวร์นะอันนี้ผมอ่านไม่ออกจริงก็ได้10กล่องเป็น 2,100 ต่อชิ้นไอ้210ปองต่อชิ้นทั้งหมดมี15ชิ้นก็210คูณ15ก็จะได้เป็น 3,150 ปองและจะได้บัตรมาอีก15ใบ ทีนี้รวมจากอันเก่านะครับอันเก่าก็คือจากตู้นี้10ใบบวกกับจากแพ็คซื้ออีก25ใบรวมเป็น35ใบ ทั้งหมด ก็ ขาดอีก105ใบและค่าใช้จ่ายของ3แพ็คนี้นะครับอยู่ที่ 5,650 ปอง ทีนี้เรามาดูในร้านของพรสวรรค์มันกันบ้างนะครับก็คือในด้านร้านของพรสวรรค์มันเนี่ยครับก็เป็นเหมือน ถ้าเป็นอิงตามนี้มันจะตกใบละ450แต่อย่างของไทยซากุมาก็เป็นบัตรละ400ซึ่งมันลดอยู่นะครับก็คือใบละ400เพชร คือเราใช้ค่าใช้จ่ายอีก400เพชรก็เป็น คูณ10ไปก็เป็น 4,000 เพชร ได้บัตรตัวละครอีก10ทีนี้มันขาดจาก105ก็เหลือ95ใบถูกป่ะครับเราก็ต้องซื้อแบบ300ปองซึ่งเป็น 28,500 ปองเพราะฉะนั้นรวมอันเก่าเนี่ยมี35ใบบวกกับอันใหม่ที่เราได้มาอีก115ใบก็คือ 28,500 ปองบวก 4,000 เพชรครบ140ใบพอ100ทีนี้ยอดรวมแบบที่1ก็คือแบบที่ผมกล่าวมาทั้งหมดค่าใช้จ่ายมันอยู่ทั้งหมดที่ 51,850 ปองบวกกับ 4,600 เพชรอันนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอันนี้คือผมบอกก่อนว่ากรณีนี้ผมไม่รวมบัตรแดงนะครับคือบัตรแดงครบอันนี้ผมรวมบัตรแดงแค่บัตรตัวละครทั้งหมดแต่มันมีแบบที่2แบบว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ถูกกว่านั้นเรามีวิธีครับคือไอ้ตู้ที่2เนี่ยครับเราไม่เอาเพราะว่ามันได้บัตรแดงบัตรตัวละคร10ใบมันใบละ300ปองถูกไหมเราคูณ10ไปมันจะเป็น 3,000 ปองเพราะฉะนั้นมันจะประหยัดตรงนี้ได้อีกนิดนึงก็คือ ลดไปอีก จาก 5,750 ลดไปเหลือแค่ 3,000 ปองก็คือถูกไปอีก 2,750 ปองนะครับนี่ก็คือจะได้เป็น 49,100 ปองบวกกับ 4,600 เพชรก็จะได้เป็นฮานากาตะ พร100เรียบร้อยภายในวันแรกเฉลี่ยกลมๆก็ประมาณ 50,000 ปองนี่ครับแต่อย่างที่บอกว่ามันสามารถ คลาดเคลื่อนกันได้นะครับว่า ว่ามันจะถูกหรือแพงขึ้นผมตีให้กลมๆครับ ประมาณ 50,000 ปองครับผม หลายๆคนอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่า 50,000 ปองเนี่ย ตกเป็นเงินจริงทั้งหมดกี่บาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ดูนะครับผม ก็อ้างอิงจากเรทปัจจุบันณวันที่ 6 เดือน 6 นะครับ ถ้าเกิดเราจะเติมแบบที่ 1 ก็คือ 51,850 ปอง ผมจะบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ผมจะไม่นับเพชร ก็ถ้าจะเติมราคาในเกมจะตกอยู่ที่ 30,000 บาท แต่ถ้าเกิดเติมกับร้านคิดช็อปจะตกอยู่ที่ 23,895 บาทนะครับ ส่วนแบบที่2เนี่ย 49,100 ปอง เติมในเกมจะอยู่ที่ 28,600 บาท แต่ถ้าเติมกับคิดช็อปจะอยู่ที่ 23,000 บาทถ้วนนะครับ ก็จะถูกกว่ากันทั้ง2แบบเลย ถูกกันแบบที่1จะตกถูกกว่ากันอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท แต่แบบที่2จะถูกกว่าอยู่ที่ 5,600 บาท ซึ่ง rate โดยประมาณในเกมจะตกอยู่ที่ 1.7 ปองต่อ 1 บาทนะครับ ส่วนถ้าเติมกับร้านคิดช็อปจะตกอยู่ที่ 2.16 ปองต่อ 1 บาท ซึ่งถูกกว่ากันเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเทียบในราคาปริมาณที่มาก โอเค ก็นี่คือราคาประมาณคร่าวๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าฮานากาตะแว่นแตกพรสวรรค์มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเกาหลีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพรสวรรค์ฮานากาตะร่าง2เนี่ยมีอะไรบ้าง
もう手加減はいらんぞ。
โอเคครับ พรสวรรค์แรกน่าจะเป็นเกี่ยวกับการฮุกบอล อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าการ ฮุกบอลเข้าเป้า อันนี้น่าจะเป็นการรบกวนครับผม แล้วก็ท่าแรกเป็นการฮุกบอลระยะกลาง ถือว่ากระโดดออกมาไกลอยู่นะครับ แต่ว่าท่านี้อาจจะโดนตบง่าย เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะ เนิบๆแบบเหมือนคาคุตะหน่อย แต่ว่านี้ดูดีครับ ดูมันมีกระดึบออกมา ไหนดูท่าต่อไปกันนะครับ อ๋อ อันนี้คือถ้าเกิดเราใช้เหมือนการที่กระแทกไหล่แล้วมันจะกระดึบออกมา hook shot ได้ โอ้นี้อันนี้ไกลอยู่นะบอกว่าไกลอยู่โหตบยากอยู่ด้วยนะ โอ้ขนาดล้น อันนี้คือล้น sprint นะ โอ้โหอันนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ นี่เป็นโอกาสฮุกบอลเข้าเป้าครับ แล้วก็ท่าต่อไป อ๋อ จะหลอกเหมือนแบบจะหลอกฮุกบอลครับ แล้วก็ dip เข้าไปข้างใน อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าโอกาสที่เขาจะล้มอะไรอย่างเงี้ยครับ ท่าต่อไปเป็น ดูแล้วฮานากาตะเป็นเหมือนท่าที่ต้องใช้แบบว่าการเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนกระแทกนะ กระแทกเพื่อใช้เล่นท่านะครับ โอ้โหท่านี้ก็ดูดีนะ เพราะว่ามันกระดึบเข้าไปข้างในใต้แป้นแล้วก็เลหลังแป้น โยนบอลหลังแป้น ท่าต่อไปครับ นี่เป็น dream shake dream shake 2จังหวะ อันนี้ก็เป็น โอกาสเข้าเป้า โอ้นี่ dream shake 4จังหวะ โอ้นี่กดง่ายกว่าอาคางินะ เพราะเขากดแค่กระดึบเข้าไปแล้วเขาก็กดไอ้ปุ่มข้างบนเนี่ยครับ เลือกได้เลยว่าจะเอากี่ที 1 2 3 1 จะ 3 หรือจะ4เงี้ยครับ ก็คือกดตามปุ่มเลยครับ อันนี้ก็คือการรบกวน เรามาดูท่าต่อไปกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ระยะ rebound เพิ่มขึ้นหรือเปล่า แล้วก็โอกาส tip in ลง อันนี้เป็นท่า tip in ครับ น่าจะใช่ครับ อันนี้เป็นการ tip in ลง ซึ่ง tip in อันเนี้ยโดนตบได้นะ อันนี้เป็นการโดนตบได้นะครับผม โอ้ดีดีก็ทำแต้มได้ อันนี้น่าจะระยะ rebound หรือเปล่า ใช่ครับผม เดี๋ยวนะ แปลกๆยิง3แต้ม ผมว่าจริงๆถ้าบอลเด้งแป้นอ่ะมันสามารถกดได้เลยแต่ผมมองว่าเขาน่าจะเอาชัวร์ แบบว่าให้เห็นภาพอย่างชัดเจนเวลาขี่ม้านี่ก็น่าจะโดนตบได้เหมือนกันนะผมแต่โยนบอลสูงอยู่นะนี่จะความสูง rebound ผมมองว่าอันนี้น่าจะระยะอันนี้น่าจะความสูง rebound ต่อมาท่าบล็อกอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของฮานากาตะที่มีท่าบล็อกในตัวนะครับ โอ้บล็อกเพียวๆ อุ้ยบล็อกใกล้อยู่นะออกนอกเขตปะอยู่นอกเขตกรวยสีเขียวนะครับตบไกลมากเลยโหโหดโหด ต่อมาเป็นลูก dunk อันนี้น่าจะเป็น dunk โอกาส dunk เข้าเป้าอันนี้เป็นระยะการใช้งานนะครับ อันนี้เป็นขอบอล dunk เหมือนอาคางิ อันนี้น่าจะระยะกดขอระยะได้ไกลขึ้นอันนี้คือต้องใกล้เห็นป่ะครับต้องยืนนิ่งๆแต่อันนี้เหมือนกับว่าเราวิ่งมาขอบอลได้ แล้วก็อันนี้ signature ของฮานากาตะเลยครับคือทุกคนต้องมีถ้าใครมีฮานากาตะทั้งสองต้องมีร่างนี้คือ fake alley-oop ครับลูกเนี้ยที่มันคู่กับ quick link ได้โหดมากครับผม อันนี้จะเป็นระยะ dunk เข้าเป้าอันนี้น่าจะเป็น ส่งบอลสำเร็จมั้งครับแล้วอันนี้เป็นระยะส่งบอลโหนี่คือ signature เลยท่านี้มันโคตรเท่ผมบอกเลย เรามาดูท่าต่อไปกันนะครับ นี่น่าจะระยะการใช้อันนี้น่าจะเป็นโอกาส การรบกวนเหรอนี่ผมไม่ชัวร์นะ อันนี้ก็เป็น signature อย่างหนึ่งคือการที่ฮานากาตะ ใช้กระแทกหลังแล้วส่งบอลอันนี้ก็โคตรเท่ดูดิ กดง่ายนะแค่กดตรงนี้ค้างแล้วก็กดส่งบอลกดตรงนี้ข้างล่างค้างแล้วก็กดส่งบอล แล้วก็ต่อไปนะเป็นการส่งจากข้างหลังนะครับ คือเอาหลังกระแทกแล้วก็ส่งข้ามหัว อันนี้คือแบบว่าเป็นท่าอีกท่าหนึ่งที่ดีเหมือนกัน มันโดน intercept ยากเห็นปะมันโดน intercept ยากมากคือมันน่าจะมีการแบบว่า ส่งบอลที่ดีอย่างเงี้ยครับคือมีการรบกวนอัตราส่งบอลที่ดีครับแล้วก็ท่าต่อไป พลิก ส่วนใหญ่ฮานากาตะเล่นแต่ท่าแบบใช้หลังชนนะดูจากลักษณะแล้วก็เราก็พลิกอันนี้พลิกปกติ อันนี้น่าจะเป็นโอกาสล้มครับแล้วก็อันนี้เป็น น่าจะส่งบอลแม่นขึ้นป่ะไม่ใช่อ๋ออันนี้คือสะบัดออก โหเล่นหลากหลายมากครับผมแล้วก็ท่าต่อไปเป็นท่า อันนี้ยึกมา dunk อันนี้ยึกออกมายึกเข้ามา dunk ครับผม อันนี้น่าจะเป็น dunk ชนล้มแล้วก็ท่าสุดท้ายเป็น กระแทกกระแทกกระโดด fade อันนี้ก็เป็น signature อีกอย่างหนึ่งครับซึ่งมัน up ค่อนข้างโหไกลนะแต่ละอันดูแพงมากเลยครับแล้วก็อันนี้เป็นโอกาสเข้าเป้าและสุดท้ายเรามาดู ulti ฮานากาตะกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพลังครับผมแล้วก็เป็น dunk ชนล้มนะ อันนี้ dunk ซึ่งฮานากาตะ ulti จะมี2แบบคือ dunk กับโยนบอลไกลอันนี้เป็นการรบกวนแน่โอกาสล้มปะอันนี้พลังงานแล้วก็นี่ระยะการใช้ อันนี้ครับเป็นที่โยนบอลครับซึ่งเราต้อง up นะถ้าเราไม่ up มันน่าจะออกแต่ dunk คือถ้าให้ผมเดานะน่าจะออกแต่ dunk แต่นี้น่าจะแบบว่าถ้าเรา up แล้วก็คือจะเป็นมันจะสุ่มออกอันนี้ผมก็เดาไม่ได้เหมือนฮานากาตะร่างหนึ่งที่แบบว่ายึก1ทีกับยึก2ทีอย่างเงี้ยครับผมว่าอันนี้น่าจะเดาได้ก็ ประมาณนี้นะครับว่าฮานากาตะ ร่าง2มันจะประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่า
もう手加減はいらんぞ。
โหดนะ โหดมากเลยครับผมและเดี๋ยวเรามาส่อง rune ของเขากันว่าเขาเล่น rune อะไรกันบ้างครับผม เรามาอยู่ในหน้าอันดับของฮานากาตะนะครับผมก็ Top Serve เนี่ยผมรู้สึกว่าชื่ออังกฤษข้างหน้าน่าจะเป็นทีมแข่งนะ TC A W O P C อะไรอย่างเงี้ยผมน่าจะเป็นนักแข่งเดี๋ยวมาดูอันดับหนึ่งกันนะครับผมว่าเขาใส่ rune อะไรกันบ้างนะครับ โอ้ไม่ปิดด้วยอันนี้ main center ก็มาดู rune ฮานากาตะกันนะครับ พอร้อย โหเขาใส่เป็นชุดกลาง30พลัง40นะเนี่ยเพราะว่า rune พลังเราก็ใช้ block out กับ พุ่งแย่ง rebound แล้วตบในคือผมมองว่าฮานากาตะน่าจะดูเล่นเป็น ตำแหน่ง center ที่ ค่อนข้างแบบว่าเน้นเกมรับหน่อยนะเหมือนหรือว่าเพราะผมอาจจะมองว่าตัวมันอาจจะทำแต้มใต้แป้นอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็อาจไม่ต้องใช้ชุดกลางเยอะแล้วก็น่าจะเน้นการที่แบบว่า เรามาแย่งพื้นที่ rebound ซึ่งถือว่าเป็น rune ที่น่าสนใจนะเพราะว่าอย่างเราอยู่เซิร์ฟซีเราไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ rune พลังใช้กันเนี่ยพลัง40เนี่ยถือว่าน้อยมากเลยนะก็เป็นความรู้ใหม่ๆแล้วเดี๋ยว ถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับถือว่าเราจะได้เห็น rune ในอนาคตอาจจะไปฮานากาตะพลังอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราลองมาดูคนอื่นอีกคนนึงเอ่ยเป็น จีไนท์ นะครับผม โอ้พรยังไม่เต็มเลยเนี่ย เฮ้ยพลังเหมือนกันแต่ว่านี่ใช้พุ่งแย่งนี่ เขาดู เน้น rebound เหมือนกันนะครับคือผมมองว่าอันนี้อาจจะเป็น รุ่นใหม่เนี่ยรุ่นใหม่ในอนาแบบว่าเป็นเซตรุ่นใหม่ในอนาคตเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเราต้องลองไปดูกันเพราะเห็นเนี่ยเห็นใช้พลังหมดเลยเนี่ย น่าสนใจครับแล้วนี่พรไม่เต็มด้วย เนี่ยเราดูเทคนิคได้ครับผม ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ulti ไม่อัพด้วยโอเคครับก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยครับผม ก็หลังจากที่ผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปราคาให้อีกทีหนึ่งตามรูปที่เห็นบนหน้าจอเลยนะครับว่า มันราคาเท่าไหร่ก็ประมาณนี้นะครับก็ วันนี้ก็ part 1ไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว part 2เนี่ยผมกะว่าผมจะมา ทำเกี่ยวกับว่า พรเท่านี้เหมือนกับว่าเรามีบัตรเท่านี้เราทำพรอันไหนดีบ้างใน part ต่อไปใน part ต่อไปนะ part ที่2ก็ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูกันจนจบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้หลายๆคนด้วยนะครับก็อันนี้เป็นคูปองคร่าวๆอย่างที่ผมบอกว่ามันจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยว่าเซิร์ฟไทยมันอาจจะถูกลง หรือว่าร้านค้ามันอาจจะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้แต่อันนี้เป็นราคาคร่าวๆประมาณนี้แหละครับก็อันนี้เป็นราคาไม่รวมบัตรแดงนะผมบอกก่อนอันนี้คือบัตรแดงคนที่ครบแล้วนะครับก็ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับยังไงก็ฝากติดตามกดคลิปไว้ด้วยนะครับผม